บ่กวนกัน หลายตัวหลายก็วนละบัดพี่น้อง นางน้อยเป็นตาแพง นั่งกินดีๆ ตกใจเสียงเขาเบิ้ลรถ <laughs> แตกสวดๆ เอ้า ตกใจแนวบ่ตกใจบัดนี้ ฮ้นกันระเบิดบัดนี้ <laughs> เสียงวัยรุ่นเขาเบิ้ลรถเมื่อกี้นี่ ตกใจ อยู่ใกล้ทางรถนะพี่น้อง อยู่ด้านหลังผมจะเป็นถนนใหญ่ เป็นทางรถ <laughs> กระโดดปึ้งเลยตกใจ นั่งกินดีๆ บ่กวนกัน ปกติแล้วสีเทากับสีเทาเพิ่นก็บ่ค่อยกัดกันดอกพี่น้อง นอกจากว่าสีดำเข้ามาปะปน ขนาดสีดำกับสีดำมันยังไล่กันอยู่ มันดื้อมันมึนแท้พี่น้อง สีดำ <laughs> บ่ว่าคนว่าสัตว์เนาะ สีดำๆ ดื้อ เว้าบ่ฟังความ บ่รู้เพิ่นส่งสัญญาณบอกกันอิหยัง แจ๊ดๆ แจ๊ดๆ อยู่นี่ มีคนจูงหมามาบ่